สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องครูชม้อยนะคะ วันนี้จะพามาแยกตัวประกอบดีกรี2นะคะ เกี่ยวกับ พหุนาม แยกตัวประกอบดีกรี2ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง แยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2ของนะคะของ 7xy บวกกับ 14y กำลังสอง เรามาดูนะคะว่าจะมีวิธีการแยกยังไง เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ 7xy บวกด้วย 14y กำลังสองตัวนี้วิธีการแยกตัวประกอบง่ายๆของเรานะคะ ก็จะมีการเช็คก่อนว่ามีตัวไหนที่สามารถดึงตัวร่วมกันออกมาได้ เช่นตัวนี้นะคะ 7 ดึงตัวร่วมได้ไหม 14 มีอะไรที่เหมือนกันกับพจน์ที่1เนี่ยมีไหม ตัวนี้ เราดึงตัวร่วมออกมาคือ7นะ7ถ้าดึงตัวร่วมออกมา7และ1ตัว ดึงตัวร่วม7ออกมาแล้ว1ตัวพจน์ที่1นี้ มีตัวไหนดึงได้อีก มีตัวไหนดึงอีก ดิฉันก็ คุณครูดูแล้วนะคะก็จะมี y ดึงตัวร่วมออกมาได้อีก1ตัว ดึงออกมาได้อีก1ตัวมีอีกไหม มีอีกไหมเราก็เช็คดูไปอีก ในเมื่อมีแค่ 7x 7y มีแค่ 7y ที่ดึงออกมาได้ เราก็จะได้พจน์ที่1ออกมาว่า พจน์ที่1เหลืออะไร เหลืออะไร 7x 7y ดึงออกมาแล้วพจน์ที่1เหลืออะไรเหลือ x ใส่ลงไปนะคะ บวกด้วย7ดึง 7y ออกมาแล้วพจน์ที่2เหลืออะไร เหลืออะไรเหลืออะไรที่คูณกับ 7y แล้วได้ 14y กำลังสอง ตัวนี้ก็ไล่แม่สูตรคูณเลยนะคะไล่แม่สูตรคูณเลย7 1 7 7 2 14 y กำลัง1ถ้าคูณอีก1ตัวก็จะเป็น y กำลังสองดังนั้น7คูณ2เป็น14 y 1ตัวดึงออกมาแล้วเหลืออีก y 1ตัว ดังนั้นก็จะได้การแยกตัวประกอบ โดยใช้วิธีการดึงตัวร่วมนี้ออกมาหรือเรียกว่าโดยใช้สมบัติการแจกแจงนั่นเองนะคะเราก็จะได้ว่าอะไร 7y นะคะ คูณกับในวงเล็บ x บวก 2y นั่นเองนะคะลองเช็คดูว่าตัวที่เราดึงออกมาหรือแยกตัวประกอบออกมานั้นเนี่ย ถูกต้องไหม เช็คคืนนะคะเช็คคืน 7y คูณเข้าไปในวงเล็บดูซิ 7y คูณกับ x ก็ได้ 7xy ถูกต้องนะคะต่อไปเอา 7y คูณเข้ามาหา 2y 7คูณ2ได้14 y คูณ y ได้ y กำลัง2เหมือนเดิมดังนั้นการแยกตัวประกอบนี้ เป็นอันว่าถูกต้องนะคะ มีใครสงสัยอะไรยังไงก็สอบถามมาได้นะคะมาดูตัวอย่างที่2เลยนะคะตัวอย่างที่2ตัวนี้ตัวอย่างที่1นะคะ มาดูตัวอย่างที่2กับครูชม้อยนะคะ ex example นะคะย่อมาจาก example ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 18 x กำลัง3 y กำลัง3ลบด้วย27 x กำลัง5 y จะมีวิธีการแยกยังไงมาดูกันเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าจะมีวิธีการแยกยังไงทีนี้ตัวนี้เราก็ดูก่อนว่า18 27มีตัวไหนที่ใช้เป็นตัวร่วมกันได้ระหว่างทั้งสองตัวนี้นะคะตัวอย่างที่2นะคะน้องๆดูตัวอย่างที่2นะคะ18กับ27อะไรที่เป็นตัวร่วมกันได้ ลองดูนะคะลองดูนะ ลองดูถ้าเป็นแม่2แม่2ร่วมกันได้ไหม2อะไรได้18 2 9 18 2อะไรได้27มีไหมไม่มีนะคะ นักเรียนก็ไปดูแม่3ดู3อะไรได้18 3 6 18 3อะไรได้27 3 9 27มีอะไรดึงร่วมออกมาได้อีกที่เยอะกว่านั้นอีก ก็ดึงออกมาอีกนะคะ อย่างตัวนี้ มีตัวร่วมที่ดึงร่วมออกมาได้อีก9 9นะคะ9ลองดึง9ออกมาดูค่ะ9ดึง9ออกมาแล้ว อะไรดึงได้อีก เวลาเราดึงเราจะดึงดีกรีที่ต่ำที่สุดออกมานะคะอย่าง x กำลัง3กับ x กำลัง5กำลังที่ต่ำที่สุดก็คือ x กำลัง3เราดึง x กำลัง3ออกมา1ตัวดึง x กำลัง3ออกมาแล้วนะคะดึง x กำลัง3ออกมา y กำลังที่ต่ำที่สุดก็คืออะไรคะ y กำลัง1นั่นเองนะดึง y ออกมาอีก1ตัวนะ เวลาเราดึงเราจะเลือกดึงตัวที่มีดีกรีต่ำที่สุด ในแต่ละพจน์นั้นออกมานะคะ ทีนี้ดึงออกมาแล้วเมื่อดึงออกมาแล้วหมดตัวที่จะดึงแล้ว เรามาดูว่าพจน์ที่1 18x กำลัง 3y กำลัง3นี้เราดึงออกมาแล้ว 9x กำลัง 3y เหลือเท่าไหร่ถึงจะเป็น 18x กำลัง 3y กำลัง3คะ ตัวนี้นักเรียนก็ น้องๆก็ใส่ลงไปได้เลย9 9คูณ2เป็น18 9คูณ2เป็น18ใส่2นะคะ ทีนี้ x กำลัง3เราดึงออกมาแล้วเราไม่ต้องเติมลงไปอีกนะคะ x กำลัง3ดึงออกมาแล้วเราไม่ต้องเติมลงไปอีกเหลืออะไรทีนี้มาดู y กำลัง3ในเมื่อเราดึงออกมาแล้ว1ตัวมันก็จะเหลือกี่ตัวละคะเหลืออีก2ตัวก็จะเป็น y กำลัง2ลบด้วย มาดูพจน์ที่2พจน์ที่2ของเราคือ 27x กำลัง 5y นะคะทีนี้มาดูว่าดึงออกมาแล้ว 9x กำลัง 3y เหลืออะไร 9 ดึงออกมาแล้ว9 9คูณอะไรได้27ล่ะคะ9คูณ3 9คูณ3ได้27ใส่ลงไป9คูณ3ได้27 x กำลัง3ดึงออกมาแล้ว แต่ในนี้มันเป็น x กำลัง5ดึงออกไปแล้ว x กำลัง3เหลือ x กำลัง2เหลือ x กำลัง2นะคะ y ในนี้มันมี y ด้วย y ดึงออกมาแต่ตัวร่วมของเราดึงออกมาแล้ว1ตัวเหลือ y กี่ตัวล่ะ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วเราก็จะตอบแค่นี้นะคะ น้องๆคะเราก็จะตอบแค่นี้นะคะเนี่ย นี่คือตัวที่เราจะตอบคือ 9x กำลัง 3y คูณกับ 2y กำลัง2ลบ 3x กำลัง2ลองเช็คดูว่าการแยกตัวประกอบของเรานั้นถูกต้องไหมลองเช็คย้อนกลับคืนนะคะ เอา9 9มาคูณ2ดูซิ9คูณ2ได้18ถูกต้องนะคะ x กำลัง3 x กำลัง3ยังเหมือนเดิม y 1ตัวคูณกับ y กำลัง2 y กำลัง1คูณกับ y กำลัง2ได้ y กำลัง3ถูกต้องลบด้วย9คูณ3 9คูณ3ได้27ถูกต้องนะคะ ต่อไป x กำลัง3 x กำลัง3คูณกับ x กำลัง2 x กำลัง3คูณกับ x กำลัง2ก็เอาดีกรีมันบวกกันนะคะดีกรีก็คือ3กับ2นี่แหละ บวกกันก็จะได้ x กำลัง5ถูกต้องนะคะ y แล้ว y ล่ะ y คูณเข้ามาหา เหมือนเดิมนะคะมันก็ได้ 27x กำลัง 5y ดังนั้นการแยกตัวประกอบของเรานี้ถูกต้องแล้วคำตอบสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ2ตัวอย่างที่ครูชม้อยยกตัวอย่างมานี้ มี เด็กๆคนไหนสงสัยก็สอบถามผ่าน คอมเมนต์มาถามคุณครูได้นะคะ คลิปนี้คุณครูก็จะขอจบการแยกตัวประกอบดีกรี2โดยใช้วิธีการดึงตัวร่วม แค่นี้นะคะ2ตัวอย่างนะคะ บ๊ายบายค่ะคลิปนี้มีเท่านี้นะคะ ก็ใคร ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูก็จะ อธิบายผ่านคลิป YouTube ในตรงนี้ให้กับเด็กนักเรียนที่ ฟังคุณครูไม่ทันหรือ มีเรื่องสงสัยอยากจะสอบถามตรงไหนก็ ทักมาได้นะคะคอมเมนต์มาได้ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ